เช้ามาดูกู้กับ ดักหนูฟ้าผ่าครับพี่น้องติดอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง ได้ทั้งหมดสามตัวครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละกับฟ้าผ่าครับรูปร่างเป็นงี้ครับนี่ นี่เลยครับกับฟ้าผ่า รูปร่างเป็นงี้ครับ นี่ครับ กับฟ้าผ่าครับ รูปร่างเป็นงี้ครับ นี่ครับ ร่างเป็นงี้เลยครับนี่ เรียกกับฟ้าผ่าครับ ดักทั้งหมดห้าหลังครับ นี่ครับ นี่ หนูหนูครับ นี่ ดักเท่าไรก็ไม่ยอมติด <laughs> เจอกับฟ้าผ่าไปติดเลยครับนี่ นี่หมดตัวครับน่าจะมีแค่สามตัวเพราะมีสามสองสามรูครับตรงนี้ หนูหาดักกินยากครับพี่น้อง หนูจะหมดตัวแล้วครับ หาดักกินยากครับ เขตสระแก้วของหินปูน บ้านของฝักมีดหาหนูกินยากแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ดักได้ห้า ห้าหลังห้าคันครับ ได้สามตัวเมื่อคืนนี้ได้สอง สองตัวไม่ได้ถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายเช้าเลย ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ไม่ไม่มีตัวครับถ้ามีตัวต้องติดแล้วครับนี่ไม่มีตัวครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ นี่ เอามากู้ครับนี่ นี่ครับ นี่วิธีการดักงานขึ้นงี้ครับนี่ นี่ ครับ นี่ครับรูปร่างเป็นงี้ครับนี่ รูปร่างเป็นงี้ครับนี่ นี่ นี่ครับ ได้สามตัวครับ ห้าคันห้าหลัง ได้สามตัวถือว่าโอเคครับพี่น้อง นะครับ ข้าวครับนี่ หอบข้าวมาทันเสร็จครับเหลือประมาณอีกหนึ่งงานครับพี่น้อง ข้าวหนึ่งไร่เหลือ เหลืออยู่หนึ่งไร่หอบ ค้างอยู่เหลืออีก หนึ่งงานครับ นะครับ เอาฟอนครับนั่น ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ เมื่อคืนนี้ตกตอนเช้ามืดตีห้า ตกไม่มากเท่าไหร่ครับตกผ้าผ้าเปียกๆครับ นะครับ นู่นฟ่อนข้าวครับ นี่ครับห้าหลังครับ นี่ครับ ติดเช้าอีกหนึ่งตัวเมื่อคืนได้สองตัวเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่เห็นรุ่งครับ นี่ครับ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนี่ครับ